Therapy Knight, a night time to heal your soul.
ไม่ว่าไนท์ไหนๆ ปัญหาทางใจควรได้รับการเยียวยา
สวัสดีค่ะ คุณกำลังรับฟังจุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Therapy Knight วันนี้พวกเราก็อยู่ด้วยกัน 3 คนเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนคนที่กำลังพูดอยู่ก็คือ PP เองค่ะ
สวัสดีค่ะแตมค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุณค่ะ
ค่ะ ก็เวลาค่ำๆอย่างคืนวันศุกร์แบบนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะมี Friday Night เป็นของตัวเอง เช่น การพักผ่อนอยู่บ้าน หรือบางคนก็จะรู้สึกมีพลังเต็มเปี่ยมมากๆ พร้อมที่จะออกไปเฉิดฉายตอนกลางคืน
ซึ่งฝุ่นกับพีพีก็เป็นพวกมีพลังเต็มเปี่ยมในตอนกลางคืนทุกวันอยู่แล้วด้วยนะคะ
<laughs> จริงค่ะ เพราะว่าพวกเราสองคนเนี่ยเป็นคนประเภท Night Owl นั่นเองค่ะ
ส่วนแตมเป็นพวก Early Bird ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปไกลกันมากกว่านี้ เรามาอธิบายให้คุณผู้ฟังฟังกันดีกว่าว่า Early Bird กับ Night Owl เนี่ยคืออะไร
สำหรับ Early Bird นะคะ เราเอาไว้เรียกคนที่ตื่นตอนเช้า ใช้ชีวิตในช่วงกลางวัน เช่น ทำงาน ทำการบ้าน ทำตอนช่วงกลางวัน ช่วงไม่ดึกมากค่ะ
ส่วน Night Owl นะคะ จะเอาไว้เรียกคนที่ใช้ชีวิตตอนกลางคืน ชอบทำงาน หรือว่าชอบทำอะไรดึกๆ
ใช่ ตามที่ปุณกับแตมว่ามาเลยค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ เป็น Early Bird หรือ Night Owl กันคะ
สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะคะ เราจะได้เช็คจำนวนประชากรกันด้วยค่ะ
แล้วอย่างสายนอนดึกทั้งสองคนเนี่ย ตอนกลางคืนทำอะไรกันบ้างอะ ทำงานอย่างเดียวเลยเหรอหรือว่ามีง่วงบ้างเปล่า
จริงๆ พีพีไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะ คือหลายๆทีก็มีความรู้สึกง่วงบ้าง แต่มันยังไม่อยากนอนน่ะ ก็มีนั่งเล่นโทรศัพท์บ้าง หาอะไรทำบ้าง เพราะว่าพีพีเป็นคนที่ชอบช่วงเวลาตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึง 7 โมงเช้า เพราะว่ามันเป็นเวลาที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันสงบ มันเงียบ มันไม่มีเสียงรบกวนอะไรเลยเวลาจะทำงาน อ่านหนังสือ หรือทำอะไรก็ตามทำให้มันมีสมาธิมาก แถมอากาศก็ไม่ร้อนด้วย
จริงหลายทีปุนก็เป็นนะ แบบงานอะเสร็จหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่อยากนอน รู้สึกว่าถ้านอนตอนนี้อีกสักแป๊บเดียวพอตื่นมามันก็เช้าแล้วอะต้องไปเรียนต้องไปทำงานต่ออีกแล้ว
อันที่จริง การที่เราง่วงแล้วยังไม่ยอมนอน หรือไม่อยากนอนสักทีเนี่ย มันมีชื่อเรียกด้วยนะคะ มันเรียกว่า revenge bedtime procrastination หรือว่าการนอนดึกเพื่อล้างแค้น
จริงๆนี่ยังไม่รู้รายละเอียดนะแต่ชื่อฟังดูโหดมากอะแลดูแบบมีพลังมีความยุทธภพสุด
ก็จริงนะชอบชื่อนะ แต่ไม่ชอบอาการนี้เลยจริงๆ ปัญหาคือห้ามตัวเองไม่ค่อยได้นี่สิ
แล้วเจ้านอนดึกเพื่อล้างแค้นเนี่ยคืออะไรนะ
ก็การนอนดึกเพื่อล้างแค้นเนี่ยคือเวลาที่คนไม่ยอมนอนตอนกลางคืนทั้งๆที่บางคนก็ง่วงแล้วด้วยนะแต่ไม่ยอมนอนสักทีเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยต้องเจอกับมรสุมต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาในชีวิตไม่สามารถควบคุมได้เช่นการเรียนการทำงานหรือภาระหน้าที่ต่างๆพอตกกลางคืนก็เลยไม่ยอมนอนแทนเพราะอยากจะมีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองสามารถควบคุมได้บ้าง
เอาง่ายๆก็คือเหมือนกับการที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยนักใช่ไหมยุ่งนักใช่ไหมตอนกลางวันได้ตอนกลางคืนฉันจะมีความสุขให้สุดจะสนุกเหวี่ยงตอนกลางคืนให้ดูแล้วพอเราไปโฟกัสกับการแก้แค้นความเหนื่อยช่วงกลางวันมากเกินไปเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะไม่ยอมนอนแทนเราจะไม่ยอมไปพักผ่อนเพราะว่าเราต้องการชดเชยความเหนื่อยความเครียดต่างๆที่เราเจอมาในกลางวัน แล้วก็ไปหาความสุขให้ตัวเองตอนกลางคืนแทนค่ะ
มีความยุทธภพจริงๆนะเนี่ยให้ feel เหมือนแบบเวลาที่จอมยุทธบอกว่าแบบล้างแค้น10 ปีไม่สายข้าเจ็บได้แต่ต้องได้ล้างแค้น
เออคนนี้ใครอะปุณเรารู้จักด้วยเหรอ
ไม่รู้จักอ่ะพีพีรู้จักเหรอ
แกล้งเพื่อนเก่งคนลาวแกล้งเพื่อนเก่ง เขาเรื่อง
อ่ะอ่ะอ่ะเราไม่แกล้งแล้วแล้วเรามีทางยังไงให้นอนหลับไวๆได้บ้างแบบบางทีเราก็ต้องปรับเวลาตัวเองกันกลับมาบ้างนะคะเอาจริงๆทุกวันนี้สารภาพตามตรงว่านอนดึกตลอดเลย
อย่าเรียกนอนดึกค่ะอย่างคุณปูนเรียกนอนเช้านะคะ
เช้ามืด
อะเถียงไม่ออกเลยค่ะนอนเช้ามืดก็เช้ามืดคือปุณหนาพอหลังๆเราเริ่มเรียนออนไลน์เริ่ม work from home กันใช่ไหมคะก็ทำให้นอนเช้ามืดบ่อยมากเพราะว่ารู้สึกว่า work life balance มันพังไม่รู้ว่าเวลานี้ควรพักผ่อนหรือว่าควรทำงานซึ่งพอใช้ชีวิตตอนกลางคืนไปเรื่อยๆแล้วมีจังหวะที่ได้ยินเสียงนกร้องขึ้นมาคือรู้สึกว่าสวยแล้ว ก็อยากจะนอนเร็วๆก่อนนกร้องบ้าง แต่ว่านอนหลับไม่ลงเลยค่ะ
งั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือช่วงบ่ายๆเย็นๆได้ดื่มกาแฟหรือว่าแบบพวกคาเฟอีนหรืออะไรที่กินแล้วนอนไม่ค่อยหลับบ้างหรือเปล่า
ก็มีบ้างนะเวลาบ่ายๆมันง่วงเราก็ต้องดื่มคาเฟอีนให้ตัวเองตื่นตัวค่ะ
อืมบางทีกาแฟหรือว่าชาที่เราดื่มเนี่ยมีคาเฟอีนเยอะก็เลยถ้าเลี่ยงได้อะไม่ควรดื่มในช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยคือตัวดีเลยที่ทำให้เราอะนอนไม่หลับหรือว่าง่วงช้าในตอนกลางคืน
อืม โหงั้นแสดงว่าของปุณก็น่าจะรู้สาเหตุแล้ว แต่ส่วนของพีพีเนี่ยสิยังไม่ค่อยรู้สาเหตุเลย เช่นแบบถ้าวันไหนรู้สึกตัวเองทนง่วงไม่ไหวแล้วต้องนอนให้ได้เนี่ย ก็จะเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ไกลๆแทนอ่ะ เพราะว่าหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยจะมีแสงสีฟ้าออกมาส่งผลให้ร่างกายของเรารู้สึกตื่นตัว
อันนี้จะว่าไปก็ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าช่วงนี้เราทุกคนก็เรียนหรือว่ามีเรื่องการทำงานออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเลย พอ จะเอาตัวเองออกจากห่างจากมือถือมันก็ยาก รู้สึกว่าเดี๋ยวเนี้ยต้องตัวติดกับมือถือไว้คอยรับเรื่องต่างๆตลอดเวลาเลย
อืมใช่นั่นแหละเลยคือตัวปัญหาเลยที่ทำให้ช่วงเนี้ยคนนอนดึกกันเยอะขึ้น แต่ว่าก็ต้องพยายามห้ามใจเพื่อช่วยให้การนอนง่ายขึ้นเนาะ อันที่จริงก็ไม่ถึงขั้นห้ามหรอกแต่ว่าถ้าเราทำได้เนี่ยก็จะสามารถช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น
จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งที่พีพีนึกออก มันสามารถช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยพักผ่อนได้เต็มที่ ก็คือเวลานอนเนี่ยต้องทำให้ห้องเนี่ยค่ะมืดสนิทมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าพีพีเนี่ยมีคนรู้จักบางคนที่เขาทำงานตอนกลางคืนเป็นหลัก ประสบปัญหาร่างกายอ่อนเพลีย แล้วก็ทั้งที่นอนหลับครบ 8 ชั่วโมงด้วยนะคะ จนต้องไปพบแพทย์ แพทย์ก็เลยบอกว่าถ้าหากใครที่มีความจำเป็นต้องนอนพักผ่อนตอนกลางวันจริงๆ ควรทำให้ร่างกายเนี่ยโดนแสงน้อยที่สุด เพราะว่าแสงสว่างและความมืดมีผลต่อการพักผ่อนของร่างกายเราด้วยนั่นเองค่ะ
อืมอ่ะ ตอนเนี้ยเราก็ได้วิธีการนอนหลับมาหลายวิธีเลย แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ ใช้วิธีไหนในการช่วยให้นอนหลับได้บ้าง สามารถแชร์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เผื่อเป็นวิธีเจ๋งๆที่ใช้ได้จริงขึ้นมาเนี่ย คุณนั่นแหละคือฮีโร่ของพวกเราค่ะ
<laughs> จริงค่ะ ดีไม่ดีพวกเราเนี่ยจะแอบยืมวิธีไปใช้ด้วย แล้วอีกวิธีที่จะช่วยให้เรานอนหลับสบายขึ้น ลึกขึ้นเนี่ย ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ วิธีนั้นก็คือการฟังเพลงนั่นเอง
นอกจากฟังเพลงแล้วก็ยังมีเสียงธรรมชาติอีกด้วยนะคะ อย่างเสียงฝนตก เสียงนกร้องในธรรมชาติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น วันนี้เราจะมาเปิดเพลงให้รู้สึกง่วงก็ใช่ที อาจจะมีคุณผู้ฟังที่กำลังฟังพวกเราอยู่ขณะกำลังขับรถก็ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราเลยเลือกเพลงสบายๆมาแทนค่ะ
จะขับรถไปฟังไปก็ได้ หรือจะฟังเป็นเพลงกล่อมก่อนนอนก็ดีเหมือนกันค่ะ
ไปฟังกันเลยค่ะ
หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงเพราะๆในวันนี้ แต่ว่าเวลาของเรายังไม่หมดนะคะ
ใช่เลยค่ะ แล้วที่เหลือเวลาอย่างนี้เนี่ยสำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการ Therapy Knight ก็คงจะพอเดาได้ใช่ไหมคะว่าเราจะต้อง
ต้อง
เข้าสู่ช่วงเล่านิทานนั่นเองค่ะ
ช่วงเล่านิทานของเราก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ
ไหนๆวันนี้เราก็มาในธีมการนอนหลับแล้ว เราก็มาย้อนวัยเด็กกันหน่อยดีกว่า ปุณจำได้ว่าตอนเด็กๆปุณชอบฟังนิทานก่อนนอนมากๆเลย
แล้ววันนี้พวกเราจะมาเล่านิทานเรื่องอะไรให้ฟัง รอติดตามชมกันได้ใน 3
2
1 <coughs> กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนูน้อยคนหนึ่งหน้าตาน่ารักน่าชัง สวมใส่เสื้อคลุมที่มีหมวกสีแดงอันสดใส ทุกคนในบ้านจึงเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่ง คุณแม่ให้หนูน้อยหมวกแดงนำผลไม้กับน้ำองุ่นไปฝากคุณยายซึ่งไม่สบาย อยู่ที่บ้านห่างไกลออกไป
คุณแม่คะ หนูไปหาคุณยายก่อนนะคะ
อย่ากลับดึกนะลูก
เดี๋ยวรีบไปรีบกลับค่ะ
พร้อมกำชับว่าให้หนูน้อยรีบไปรีบกลับอย่าแวะทะเลถลายที่ไหน หนูน้อยรับคำแล้วออกเดินทางในทันที ระหว่างทาง หนูน้อยหมวกแดงแวะชมดอกไม้สวยๆตามธรรมชาติอย่างเพลิดเพลิน แต่ณเวลานั้นเอง หมาป่าเจ้าเล่ห์ก็โผล่ออกมา ชักชวนให้หนูน้อยหลงเชื่อ เก็บดอกไม้สวยๆเพื่อนำไปฝากคุณยายที่กำลังนอนป่วย หนูน้อยหลงเชื่อคำของหมาป่า จึงเก็บดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน ลืมดูเวลา
ดอกไม้สวยจังเลย ในป่าเนี่ย ดอกไม้เยอะตลอดเลยนะเนี่ย เอ๊ะ เอาไปฝากคุณยายดีกว่า คุณยายจะได้หายเร็วๆ
หนูน้อยที่ไหนหลงเข้ามาในป่าคนเดียวเนี่ย เสร็จแน่ๆ เสร็จฉันแน่ๆ วันนี้ต้องได้กินอิ่มนอนหลับแล้วล่ะสิ
ส่วนหมาป่าเจ้าเล่ห์สบโอกาสจึงรีบตรงไปยังบ้านของคุณยาย จัดการเขมือบคุณยายที่มีร่างกายอันอ่อนแอลงท้องไป แล้วตนก็นอนรอเพื่อเตรียมตัวจัดการกินหนูน้อยหมวกแดงเสียอีกคน
เจ้าหมาที่ไหนเนี่ย เสร็จฉันแน่ยายแก่ เออ
เมื่อหนูน้อยมาถึงบ้านของคุณยาย ก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติไป แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว หมาป่าเจ้าเล่ห์กระโจนเข้าใส่หนูน้อยหมวกแดง แล้วกลืนลงท้องทันที
คุณยายคะ หนูมาเยี่ยมแล้วค่ะ เอ๊ะ
โอ้โห มาถึงแล้วเหรอจ้าหลานรัก มามะ
เอ๊ะ คุณยายดูแปลกๆไปนะคะ ว่าแต่มาอะไรหรอคะ
มาให้ฉันกินซะดีๆนะสิ งำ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 
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับนิทานชื่อดังที่ใครๆก็รู้จักกันอย่างหนูน้อยหมวกแดง
เอ้าไม่ได้มีต่อแบบว่าต้องมีนายพรานเข้ามาช่วยอะไรอย่างนี้ก่อนเหรอ
ไม่มีอ่ะ เพราะว่านี่คือหนูน้อยหมวกแดงเวอร์ชัน Therapy Knight เนื้อเรื่องเลยกระชับทันใจ
เอ แต่ก็น่าสงสัยนะ ว่าทำไมหมาป่าไม่กินหนูน้อยหมวกแดงตั้งแต่แรก จะวางแผนอ้อมค้อมไปมาทำไม
เอ้า ก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นนิทานสอนเด็กว่าต้องรู้จักระมัดระวัง อย่าประมาทยังไงเล่า
อืมก็เลยจะจบตั้งแต่ตอนโดนกินจะได้สอนว่าใช่ว่าทุกเรื่องจะจบแบบ happy ending ใช่ปะ
ก็เช่นเดียวกับการนอนนะคะ คุณผู้ฟัง การนอนดึกหรืออดนอนบ่อยๆเนี่ย แรกๆก็อาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นอันตรายซะหน่อย เหมือนกับเจ้าหมาป่าเนี่ยแหละค่ะ ที่ตอนแรกก็ดูเป็นมิตร แต่จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราอดนอนหรือว่านอนดึกบ่อยๆเนี่ย มันก็เป็นภัยเงียบที่อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราในระยะยาวได้นะคะ
อือหือโยงเข้าเรื่องแบบนี้เลยนะคะก็ตามนั้นแหละค่ะคุณผู้ฟังอย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วก็นอนให้เป็นเวลากันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับการเล่านิทานของเราในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังได้ฟังหนูน้อยหมวกแดงเวอร์ชั่นของพวกเราแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะคะ
ถึงนี่จะเป็นการจัดรายการครั้งที่2ของพวกเราแล้ว แต่ก็เป็นการเล่านิทานครั้งแรกเลย หวังว่าจะถูกอกถูกใจคุณผู้ฟังกันนะคะ
สำหรับคุณผู้ฟัง <gasps> ท่านไหนที่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ตื่นมาปิดรายการกันก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนเพลงกับนิทานที่ฟังไปเมื่อกี้จะฟังสบายเกินไปนิดนึงก็เลยรู้สึกง่วงขึ้นมาเลยค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่เล่านิทานไปนี่ไม่ได้ดูง่วงเลยนะคะ
ทำเพื่อคุณผู้ฟัง
<laughs> โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายการของพวกเราในวันนี้ เจอกันใหม่ได้ในวันศุกร์หน้ากับรายการ Therapy Knight เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางจุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz หรือทางแอปพลิเคชัน Joox และสามารถฟังย้อนหลังได้ที่ทางเพจ Facebook Therapy Knight ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มตรง แล้วในสัปดาห์หน้าพวกเราจะกลับมากับหัวข้ออะไร อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ หรือถ้าใครอยากให้พวกเราพูดเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลย สำหรับคืนนี้ สวัสดีค่ะ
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 Therapy Knight, a night time to heal your soul.
ไม่ว่าไนท์ไหนๆปัญหาทางใจควรได้รับการเยียวยา